เลยกดเลย
เวลาเล่นไอ้เหี้ยโรแมนเลนไอ้สัสจะ อาร์ เค โอ ทุกคนเหี้ยตัวตึงกันทั้งนั้นเลยวันลีกเนี้ยมันเอาจังวะ
มึงเหี้ยอะไรวะมาดิกูให้ทั้งสองคนมาอืมมาดิอุ้ยไอ้ปอมึงเอาเหรอมึงเอาผมมานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิมานี่เอ
โอ้ยเจด้า ไปก่อน โอ้ย โอ้ ไอ้เหี้ย power bomb
อมึงโดนไอ้หมายมานี่มานี่มานี่ดิเออตบรัวๆ
มึงดูพี่
ใครใครมันโชว์การ์ดเนี่ยอะไร
เดี๋ยวอยู่เมื่อกี้กูเห็นพี่เอกทำท่าเนี่ยมึงดูนะเดี๋ยวมึงดูนะกูทำท่านี้ให้ดูพี่เอกทำท่านี้เว้ย
นี่ไงตายอะไรตายอะไรมึงโดนโดนกูมึงมามึงมามึงมาสิมึงมามามา
โอ้ย เฮ้ยเขาก็คอมโบเลย
เหี้ย
อะไรพี่มึงเจอดาบเคนโด
มี light stick ปุ่ม
ดาบเคนโด
มึงเป็นอะไรมึงมานี่
อ่าอนาล็อกขวาเจด้า
กูไปแล้ว
มึงมานี่
โอ้
เหี้ยอะไรเนี่ย
มานี่เฮียอะไรเรา
อ๋อไอ้ปอช่วยกูด้วยอ๋อ
โอ้
เออใส่แม่งเลยเพื่อนใส่แม่งเลยใส่แม่งเลยเออเขี่ยแล้วเขี่ยแล้วปอช่วยกูด้วยคุยต่อยหัวพ่อ
โอ้
มวย อาร์ เค โอ แม่งไอ้สัส
ไอ้เหี้ยมึงมาดีดิ
เฮ้ยมึงจับกูทำเฮียอะไรเนี่ยกูรอใช้ท่าอยู่ไอ้สัตว์เอ้ย
เอ
โอ้
อมึงโดนโดนส้นตีนมึงเอาส้นตีนไปอืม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 บีบคอแม่งตายไอ้เหี้ย
โดนตี
เออ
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 อ๋อ
มานี่ดิ
ไอ้เหี้ยตบกูไม่พักเลยไอ้กันเลอร์
เออเออสุดยอดไปพี่โอ้ยไม่ใช่ผมนี่ไอ้เชียกูโดนแล้วกูโดนเฉยเลย
เสื้อโอ้ยเหี้ยเสื้อโมบอมไอ้สัสเอ้ยทำตันตีเฮ้ยช่วยเจด้าแล้วยายา
โอ้ย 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 กดอะไรอะ อาร์ เอสอาร์
อาหลอก
เอส
เลื่อนขึ้น
ขึ้นอา
มันปุ่ม
อะไรหลอกขวา
หลอกขวา
เหี้ยเหรอวะ
หลอกขวาเลื่อนขึ้นเออ
อืมไม่ใช่อาหลอกอาหลอกขึ้นอาหลอกขวาขึ้น
อ๋อเราค่ะเพื่อน
อะหลอกขวาเลื่อนขึ้น
ต้องให้ตรงต้องให้ตรงจังหวะ
เออ
เรียบร้อยแล้วก็ต่อยย้ำ
เอาไอ้เชี่ยทำอะไรอะมึงทำอะไร
อืม
มึงทำอะไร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 มานี่ดิมานี่ดิโดท่าใหญ่ป้าบเอาอีกรอบ
อ่ากูกูไม่ต้องเก๊กไม่ต้องเก๊กไม่ต้องเก๊ก
ตีเรา อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 
ไอ้เหี้ยแล้วแล้วแล้วกูหยิบของเนี่ย
อุ้ย
เออไม่ใช่
โอ้ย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 พี่เอกช่วยผมด้วยพี่เอก
หยิบของกูอะไรอะพี่
ได้
ช่วยผมด้วยพี่เอกช่วยผมด้วย
กูได้แล้วนะ
อ่าพี่เอกพี่เอกตีหน่อยตีหน่อย
หยิบของมากดอะไรอะพี่
เพราะว่าบอม
มึง
อ๋อ
มึงเหรอ
เออ
มึงเหรอ
เอ้ามึงมึงกับพี่ทำเหี้ยอะไรโอ้
เออ
นี่ไงเคาน์เตอร์นี่ไง
มึงก็ทำเหี้ยอะไรพี่มึงทำควยอะไรพี่
ไอ้เหี้ย
มึงทำเหี้ยอะไรพี่ไอ้สัตว์
กูจะ อาร์ เค โอ แม่งทุกตัวเลย
มานี่ดิมานี่ดิ
อะไรเฮ้ย
โอ้ยข่วยละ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 
อะไรอะไรมึงอะอะไร อะไรอะไร
เหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว
โอ้กูโดนท่าใหญ่
เหี้ยแล้ว
ไอ้เตา power bomb
ไอ้เหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว
อืมอืมกูพร้อมแล้วกูพร้อมแล้วกูพร้อมแล้ว
ไอ้ปอจะ finish ผมแล้วไอ้ปอจะ finish ผมแล้ว
อาร์ เค โอ
เออ
ไอ้สัสเรียบร้อยโอ้ยเฮียกูเจ็บ
ทำไมกูใช้ท่าใหญ่ไม่ได้สักทีวะ
เฮ้ยพี่เอกจะไปเนียนจับกดปะเนี่ย
โอ้ย
เอ้ยเอ้ยโอ้ยหน้าผมอันนี้หน้าผม
พี่จับกด
พี่เหี้ยแล้ว
พี่จับกด
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไอ้เฮียรูโคตรใหญ่เจด้าอันนั้นหลอกขึ้นเอออันนั้นหลอกขึ้นขวาอันนั้นหลอกขวาขึ้น
กดเหี้ยแล้ววะมันขึ้นโอเค โอเค
ไอ้เหี้ยพี่เอกไปเนียนจับกดโคตรเหี้ยเลย
รีบๆมาช่วยหน่อยอะ
ได้เลย
โอ้โห
ใส่เลยใส่เลย
มึงมาช้ามึงมาเข้ากูหาพ่อ
เอ อใส่แม่งเลยใส่แม่งเลยรวมไปเชี่ยไม้ดีกว่า
เหรอไอ้เหี้ยเลย
วิ่งเข้าไปอ
อุ้ยไอ้เหี้ยซูเปอร์
ื
โอ้โห
แมนพันไอ้สัสซู
ม อะไรละเอาโอ้ยเชี่ยเชี่ยเจ็บกดผิด
โอ้
เอาเชี่ยกูใส่ปองเฉย
โอ้ เอือ
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรมึงทำอะไรพี่กูมึงทำอะไรพี่กูมึงทำอะไรพี่กู เชี่ยไปกูไม่รู้วะ
โอ๊ยไม่ไหวแล้วว่าขำไม่ไหวแล้วอะ
โอ้ย
โอ้
เชี่ยกูตัวกูแม่งเหมือนเมาเหล้าอ่ะแปลกๆว่ะ
มึงนอนเหรอพี่มึงนอนเหรอ มึงทำเหี้ยโอ้
มึงทำอะไรพี่กูเออ มึงโดนมึงโดนมึงอีกตัวมานี่ดิ มานี่ดิ
แกจะเล่นไม่ไหวแล้ว
มานี่ดิ มานี่ดิมึงโดนซูเพก อ้าพ่อให้เป็นไงล่ะมึง
โอ้โห
ฟังต้องมาเล่นนี่แม่งโคตรมัน
อุ้ย มึงมานี่ดิอุ้ย
อะไรอะไรอะไร
สอหาพ่อมึงเหรอโอ้ย โอ้ยชิบหายแล้วไปควบกูแล้ว
power bomb แล้วก็ต่อยรัวอืมอืมอืมไอ้เหี้ยแมทห้าดาวเลยอะ
เฮ้ย อะไรอะไร
อะไรอะไรพี่
เย้ย
โอ้ยโอ้ไอ้เหี้ยโค้ดเบรก
เอ้ย เอ้ย
พี่รู้จัก อาร์ เค โอ Out of Nowhere ป่ะ
เอาไอ้ผิดชื่อผิดคน นี่ไงเออเลยแม่งเลยเอาชิปปอมาเลย มึงอะไรเอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ โดนชุดใหญ่ไปกับพริบ
เฮ้ยเขาจะกดกูแล้วเขาจะกดกู
เออ
เฮ้ยดีนะกูกิ้งลงไปก่อนไอ้เหี้ย
โหเลยละ
เฮ้ยจับกูกดเฉย
โดนมึงโดนมึงโดน
เฮ้ย ชิบหายเรียบร้อยไอ้เหี้ยจะได้จะนะไอ้เสือดิ
first play ครับ first play